รอบ bracket 13.5 ครับ รอบ 8 คันครับ งาน meeting ครับ สนามนครชัยศรีครับ อะไรดี
ออกจากสนามด้วยนะครับ รถวิ่งแล้วนะครับ
รถให้ดี เลยแบบดูตามไม่ทันตามไม่ทันขนาดนี้จะเข้าสู่แล้ว
ดูใครจะเข้ารอบครับ
ได้กลับบ้าน 13.5
เอ้ย
แท็กเอได้ไปต่อครับ 13.254 ครับ
แท็ก A ไปต่อครับ
แม่ บอกเลยมา เจไดกับหมายเลข4นะ4เจอกับเอซียุทธเอาแล้ว
คู่ที่ 2รอบ 8 คันครับในรุ่น bracket 13.5 ครับ
เขี้ยวทั้งคู่คู่นี้เขี้ยวทั้งคู่ นะ เอาดีเว้ยเช็ดได้เช็ดด้วยได้เกี่ยวเกี่ยวได้เกี่ยวเช็ดได้เช็ดด้วย แล้วเอซีออกไปก่อนเว้ยเจบอกกูไม่ยอมกูตามเจ ตามเอกหนีเอกหนีเจตามเจตามเอกหนีเอกหนีเจ แล้วไปต่อหรือไม่โอ้เจครับเจได้ไปต่อครับเจได้ไปต่อครับ 13.636 ครับเจได้ไปต่อ
B ครับ
โอ้โห นี่แหละเว้ยต้อง battle โอ้โหเย็ดเคแม่งโคตรมันเลย นี่มันเจอช่างแดงว่าเราไปดุกด้วย เจอช่างแดงว่าเราไปดุกว่า ช่างแดงเจอกับบัฟจูเนอร์เอาแล้วคู่นี้เว้ยใครจะได้ไปต่อเว้ยและแข่งขันในสนามไม่มีพี่มีน้องเว้ยนะแข่งจบมิตรภาพเหมือนเดิมเว้ยบัฟกระดูกสู้สู้ บัฟสู้สู้ช่างแดงสู้สู้ ไม่รู้แหละใครได้รางวัลจะแบ่งกูด้วยเฮีย 30% ของพื้นที่ แม่ช่างแดงชูด้วยบัฟบอกเดี๋ยวจะเกี่ยวให้ดูเดี๋ยวจะเกี่ยวให้ดูไม่ชู เอาแล้วบีบหัวใจบีบหัวใจพี่น้องคู่นี้ เอาดูแบบนี้สูสีดูดีเลยช่างแดงบอกหนีช่างบัดตามแดงหนีบัดตามแดงหนีบัดตามดู 13.5 หรือไม่ โอ้บัดครับบัดเข้าไปชิงครับบัดเข้ารอบ4 คันครับ แม่ โอ้ยนี่เกินทั้งคู่ครับนะแต่บัดเวลาดีกว่า 14.035 ครับเข้ารอบ4 คันต่อไปครับบัตจูเนอร์ เอาไว้คู่นี้ไว้ก็สูสีดูดีเว้ย เอาไว้นอนออกไปก่อนว่าช่างสามตาม หนีสามตามหนึ่งหนีสามตามหนึ่งหนีหนึ่งหนีใครไปต่อโอ้ย
เฮ้ย
ไอ้ มึงรีบไปไหนอ่ะ
ครับ คู่แรก 4 คัน
ใจถึงพึ่งได้หนีแล้วเจระยองตามใจถึงพึ่งได้หนีเจระยองตามเอาแล้วพ่อแม่พี่น้องครับคู่นี้จับตามองใครจะได้ไปต่อใครจะได้ไปชิงหนึ่งใครได้ไปชิงสามโอ้โห ใจถึงพึ่งได้ครับเข้าไปชิงที่หนึ่งครับ ใจถึงพึ่งได้เข้าไปชิงที่หนึ่งครับเกียรติ ครับนะช่างสายสภาเมืองลำดับของสองนั่นก็ระดับหัว สุดยอดครับเอาไว้บัสด้วยสุดโต้ไว้ บัส 50% ของกูนะโอเค
ฝนก็ลิน รถก็จะแข่ง
เฮียใจขาดเลยเฮีย
โอ้ยฝนลงมาเยอะแล้วอ่ะ
ขับไปเลยฮะไม่ต้องแบ่งใครฮะไม่ต้องแบ่งได้เด้ลูกพี่อยากจะมาใจครับ เอาเลยสูสีสูสีเลยไม่รู้ใครจะหลอกใครผมว่าต้องมีคนหลอกผมว่าต้องมีคนเบรกว่าต้องมีคนเบรกยังไงไอ้ช่างสาร
ฮะ
โอเคช่างสารเข้าไปชิง โอ้โห จริงด้วยโน
อันนี้คู่ วิ่งชิงอันดับ3ครับ
พูดง่ายๆว่ามาดู1,000 บาทนี่ก็คุ้มนะขอให้ เขาไม่ดีเว้ย เขาไม่ดีเว้ยดูไฟรถไปแล้วออกไปเอาเลยเอ็กซ์เอาไปก่อนเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย RT 2.2เอาเว้ยเอาเว้ยบัสตามเฮ้ยใกล้เจหนิว บัสตามเจหนิวเจตามดาว บัสจูเนอร์รับที่สามนครครับบัสจูเนอร์เจรายา Happy birthday to you สอบพรไปแทม
คู่สุดท้ายครับ คู่ชิงที่1ในรุ่นของ 13.5 วิครับ
พี่ชาลีเตเมายัง พี่ชาลีเตเมายังอ๋อพี่จานเตเมาเลย จะเจอกับวัยรุ่นนครปฐมได้ยังไงแล้วของนี้อันนี้ถิ่นของเรา ทีหนึ่งจะเป็นไงที่นี่คนทุกที่เลย เอาเลย จะถึงเขาได้ถึงเขาได้สารตามจะถึงเขาได้ถึงเขาสารตามเอาแล้วใครจะเข้าก่อน 13.5 ข้ามสารได้ที่หนึ่งโอ้โห หนึ่งหมื่นแล้วโอ้โหเอาตรงนี้ของสองเลย เยเคของแท้โอ้โห หมดได้ตังค์เลยหมดได้ตังค์เลยไม่รู้เลยคือบัตจูเนอร์โอเค จบไปในรุ่นนี้